ท่านผู้ชมระหว่างการเดินทางเราก็สิมาแวะซื้อหอยเนาะ ตลาดแคมทาง หอยหยังนี่เอื้อย
หอยขี้กระต่าย
หอยขี้กระต่าย อันนั้นหอยหยัง เดี๋ยวน้องเมย์ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ อันนี้เอิ้นว่าหอยหอมเด้อ ตัวนี้ขายโลเท่าใด
หอยปากแดงโล 45 หอยหอมโล 40
ตัวนี้โล 45
แม่น
ตัวนี้เด้
หอยเดือโล 20
โล 20 อันนี้แม่นอันคือกันเนาะ สามอันนี้เนาะ อ๋อ ตัวนี้หอยหยัง
หอยเดือจ้ะ
หอยเลื่อน
หอยเดือ
หอยเดือ อันนี้หอยขี้กระต่าย
แม่น
นี่ท่านผู้ชม อันนี้มันหมากหยัง
หมากหางยูง
หมากหางยูง ใส่ตัวใดของเจ้าซื้อซอย นี่บ่
แม่น
เอาตัวกลางซะ ตัวใหญ่หลายกับบ่กล้ากิน
หอยปัง หอยหวาน
หอยหวาน ตัวใดแซ่บกว่ากัน
แล้วแต่ผู้มัก
อันนี้บ่แม่นอันเดียวกันหวา
ตัวนี้หอยขี้กระต่ายอะ
อ้าว อันนี้หอยหยังนะ
หอยปัง หอยอันนั้นโข่ง
อันนี้มันอยู่ในไส
ในบึง
ในบึง
บึงมันมีหนองบัว
อ๋อ อยู่ในหนองบัว แล้วอันนี้เด้
ตัวนี้มันอยู่ในไฮ่นา
อยู่ในนา โอ้ หอยขี้กระต่ายอยู่ในนา หอยนี่อยู่ในหนองบัว อันนี้หมากหยัง
หมากเข็ง
หมากเข็ง รสชาติเป็นแนวใด
ชิมเบิ่งโลด
ชิมได้หวา
ได้
แล้วขอชิมเบิ่งไหมคะ บ่เคยเห็นจักเทื่อท่านผู้ชม บ่เคยเห็นจักเทื่อ
นี่กินทางในนี่คือสิ
ใส่ ตัวนี้แม่นบ่
บ่ อันนี้เด้
โอ้ ยังในอีกบ่
แม่น
อ๋อ แม่ค้าปอกให้นี่ ชิมเบิ่งนะ
ชื่อหอยหอม หอยขี้กระต่ายเด้อ
ทางในจะเป็นแบบนี้ จางๆ ขมๆ หน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น หอยหอม หอยขี้กระต่าย
เอาหอยได้ดีท่านผู้ชม เอาหอยได้ดี ตัวนี้โล 20 ตัวนี้โล
โล 20 คือกัน
เสร็จบัดนี้ เอาตัวใดเด้ท่านผู้ชม เลือกซอยน้องเมย์แด่
หมดแล้วมาขาย
นี่ท่านผู้ชม น้องเมย์เลือกหอยปัง <laughs> หอยปังท่านผู้ชม เพราะว่ายังบ่เคยกินเทื่อเนาะ ยังบ่เคยกินเทื่อ ยังบ่เคยกิน ก็เลยว่าลองกินเบิ่งท่านผู้ชม แต่น้องเมย์ขอให้แม่ค้าเพิ่นเลือกเอาโตกลาง บ่น้อยหลายเด้อ เอาโตแบบโตกลาง โตกลางกับโตน้อยแหละท่านผู้ชม แต่ว่าบ่เอาโตใหญ่ น้องเมย์บ่กล้ากินโตใหญ่เด้อ ในหอยกระต่ายเคยกินแล้ว หอยปังเขาเจ้าว่าจะออกรสชาติหวานเลยท่านผู้ชม รสชาติหวาน เอาไปลองซีมเบิ่งเนาะ
หอยขี้กระต่าย หอยปัง
นี่แถวนี้ท่านผู้ชม แต่ว่าเขาเจ้าจะขายหอย ขายแบบขายคือกันเลย แต่ว่าได้ขายดีอยู่เด้อนี่ มันแคมทางเนาะ รถเขาเจ้าก็มาแวะซื้อเนาะ รถโดยสารก็ขี่มาแล้วก็มาแวะซื้อเนาะ นี่ท่านผู้ชม ໝາກແມ່ງເດເນາະ ແປກໆ
ມັນຢູ່ໄດ້ຈັກມື້
ໝາກສົ້ມໝໍ
ກຳລັງເອົາມາມື້ເຊົ້ານີ້
ເຫັດປວກທ່านผู้ชม
ໂອ້
ໂອ້ ອັນນີ້ຜັກຫຍັງ?
ດຽວ ຈະເມືອໄກບໍ່?
ຜັກຂ່າ ຜັກຂະແຍງນີ້ເນາະທ່านผู้ชมเนาะ ງາມໆເລີຍ. ໂອ້ ກົບທຳມະຊາດ ກົບທຳມະຊາດທ່ານຜູ້ຊົມ. ຫົວຂຽວໆເນາະ ຫົວມັນຈະຂຽວ. ว่าไงเจ้ากบ
ເຮັດຫຍັງ? ອີກດອກພຽງຍິບຫົວ.
ໂອ້ ເຮັດບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍກໍບໍ່ກິນແຫຼະ.
ໂອ້
ຄັນບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອເລີຍ.
ອຽນທຳມະຊາດ ອຽນຢູ່ນາ ມີປາກັ້ງແດ່.
ຫອຍເຜົາ.
ອັນນີ້ບ້ານນ້ອງເມຮ້ອງໝາກລິ້ນໄມ້ເດີ ໄປລວກໄປຈີ່ກິນກັບເອາະກັບອັນລາບເນາະ.
ມີປາດຸກນາເດີ.
ປາດຸກນາ ກົບນາ.
ໃຊ້ປາດຸກນາ ກິນແລ້ວປາດຸກນາ.
ປາລົດບໍ່ແມ່?
ປາດຸກ ປາດຸກ ປາລົດ
ປາດຸກກັບປາລົດ. ໜໍ່ໄມ້ກໍມີເດີ. ນີ້ ຜັກຫຍັງເດແປກໆເນາະ.
ผักບົ້ງທຳມະຊາด แตงจริงธรรมชาติ ขายแนวใด ໝົດນີ້ 5,000 ບໍ? ເອົາໝົດນີ້ເລີຍ. ໂອ້ ທ່ານຜູ້ຊົມ ໄປຕຳກອບໆກິນເດີ. ມີເຜິ້ງແດ່. แต่ท่านผู้ชม เดินทางต่อ แต่ถ้าเบิ่งเฮาสิไปไสเฮ็ดหยังแด่ นี่ท่านผู้ชม แจ่ว แจ่วปลาแดกหอมหวยขนาด กับปิ้งไก่ ท่านผู้ชมเอ้ย